สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบัส Channel เด้อค่ะ มื้อนี้รถบัสสิพาพี่น้องมาปลูกผักหวานค่ะพี่น้อง ก่อนที่พี่น้องสิไปชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ เฮาก็เตรียมเมล็ดพันธุ์ที่สิเอาไปปลูกเนาะค่ะ พอดีน้ำฝนมันตกใส่เนาะค่ะ เดี๋ยวฮากมันสิเน่าก่อนเนาะค่ะ เฮาก็เลยสิเลือกไปปลูกเนาะค่ะ รากมันก็ทันได้ยาวปานใดเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็สิเอาไปปลูกเสริมใส่ต้นเก่ามันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถิ่มไว้บ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง ดินมันชื้นแฮงเนาะค่ะ ถ้าถิ่มไว้นี่รากมันเน่าเลยเนาะค่ะ
เอาดูใจปะ
รัดเดอะฟอง พอได้เมล็ดพันธุ์แล้ว เฮามาล้างทรายออกนิดนึงเนาะค่ะพี่น้อง เมล็ดนี่รากออกคู่เลยค่ะ ออกเป็นคู่เลยเนาะค่ะพี่ค่ะ บางเมล็ดก็ทันได้แตก บางเมล็ดก็เน่าเนาะค่ะ ก็จำเป็นต้องเอาออกปลูกเนาะค่ะ เพราะเดี๋ยวรากมันเน่าค่ะ ฝนตกใส่ถืกกล่องโฟมที่เฮาเตรียมไว้เนาะค่ะ ดินมันก็เลยชื้นเนาะค่ะ เฮาไปเอาลงปลูกกันเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้อง เฮามาขุดหลุมปลูกแล้วเนาะค่ะ เฮาก็ใช้ไม้เนาะค่ะ แหย่ลงให้มันเป็นรูเนาะค่ะ แล้วก็เสียบลงไปเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวมารดน้ำทีหลังเนาะค่ะ เอาดินกลบๆ จักหน่อยเนาะค่ะ เฮาก็ปลูกเสริมข้างๆ ต้นที่เฮาปลูกแล้วเนาะค่ะ ปลูกเสริมให้มันออกหลายๆ เนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้รถบัสก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ ขออนุญาตไปปลูกให้มันเบิดก่อนเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้บ๊ายบายค่ะ